รวมไปถึงประชุมช้างโลกที่จัดด้วยกันอยู่ 3 องค์กรก็จะมีมชมเกษตร แล้วก็องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ แล้วก็ได้รับสนับสนุนนะคะจากหลายหน่วยงานเลยนะคะ
ครับ
ก็มีจัดในวันที่ 13 14 ที่จะถึงนี้วันจันทร์อังคารหน้านะคะ
โอ
แล้วก็แต่เดี๋ยว4
้
โมงก็หยอดตามเหมือนเดิมใช่ไหมเดี๋ยว4 โมงคุณหมอมาหยอดตาม
อันนี้ใครเมื่อกี้สวัสดีเราอ้าวคุณน้องพลายดัมโบ้นะครับ FC สวัสดีนะครับน้องจืดสวัสดีนะครับ
อือหือ
อ๋อใช่ใช่เมื่อกี้จะทักอยู่ว่ามีเข้ามาสวัสดี
ใช่ใช่
นี่คุณจุ๋มบอกว่าน่าสนใจนะคะโขนยังไม่ได้ไปดูเลยค่ะไปดูด้วยกันไหมคะแต่ตอนนี้หาค่าตั๋วเครื่องบินก่อนค่ะตอนนี้
ไปดัมโบ้
<laughs> ทำงานเก็บเงินค่าตั๋วเครื่องบินก่อนค่ะ
นี่ของคุณสวัสดีบอกดูวันที่5 ค่ะนี่
อุ้ยตายแล้วอิจฉาจังเลยอยากไปดู
อิจฉาจังเลยอยากไปดูแล้ว
<laughs> คุยกับกำนันอยู่ว่าเอ๊ะเราจะไปนอนค้างคืนหรือว่าจะแบบว่าไปกลับดีก็คิดไปคิดมาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูปีหน้าก็ได้
ใช่นี่คุณเอ็มบีบอกว่ามาดูแสดงโชว์ลอยกระทงเมืองเก่าสุโขทัยได้นะคะนี่
อ๋อ นี่ไม่เคยไปสักปีเลย
บ้านเราเองบ้านเราเอง
อืม
บ้านไหนพูดภาษาสุโขทัยสิคะ
พูดไปแล้วในไลฟ์เมื่อเช้า
อ๋อเหรอ
ภาษาสุโขทัย
ไม่ใช่ภาษาสิเขาเรียกสำเนียงเนาะ
สำเนียงนะครับเป็นสำเนียงก็จะมีความเหินของอักขระนิดหนึ่งนะครับ
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวให้กำนันพูดสำเนียงสุโขทัยนะเดี๋ยวหญิงจะพูด อู้เมือง
ได้เหรอ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเดียจะอู้งานนะคะ
ต้องเดี๋ยวจะอู้งานเหรอ
ใช่
เมื่อกินนักนะ อืมอืม
เออ
นั่นน่ะ
ฮะก็เอ็นดูมันเนี่ยมันมาแปลกหน้าเป็นดีจังเนี่ยนะ
พ่อพลายพ่อพลาย
มาเดี๋ยว ฮะเรื่องกรรมนะ
นายยายบัวคำมายายบัวคำยายบัวคำ
เมื่อนะ อ่ะ
คุณยายบัวคำมาอาบแดดนะครับซันบาร์ในช่วงตอนกำลังจะ4
แต่งหน้าเอ็นดูอะ
โมงเย็นนะครับ
ยายบัวคำมาสู้ยายบัวคำมา
มารับพลังแสงอาทิตย์นะครับอันนี้
นู่นนู่นนู่น นู่นนู่น ไปดูยายนู่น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 เห็นไหม เห็นไหม
ก็เหลียวไปดูที่น้องเดียบอกเหมือนกัน
เออก็เหลียวไปแต่แบบ
เหลียวไปนะ
เออ
เนี่ยบัวคำมาเดินเล่นในทุ่งหญ้า
ใช่แล้ว
แล้วทรงหลังเหมือนจ้างแอฟริกา
ใช่ใช่หลังเว้าลงมา
เป็น ช้างทุ่งแอฟริกา
แอฟริกาน่า
วันนี้ทูเขากินเขาเห็นของหวานอ่ะเขาก็เลยแบบไม่กินหญ้าเลยหญ้ากอง
อันนี้ คุณอุ๋ยใช่ไหม
ครับ
ถามว่าทานอะไรกันคะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
เสียงเอาไหม
ป้าสวรรค์ใช่ไหมเอ่ย
ปลาสวรรค์
ต้องรู้
นี่มาเที่ยวงานลอยกระทงสุโขทัยเมืองเก่าอุทยานประวัติศาสตร์ค่ะ คุณนิชาภาบอกนี่คุณนิชาภาเชิญชวนนะคะ FC ทุกท่านนะคะ นี่ลอยกระทงสิ้นเดือนใช่ไหม24เนาะ
24
ในส่วนของงานในศูนย์ช้างของเราก็จะมีการจัดกิจกรรมประกวด
อืม
อืม
กระทงด้วยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมฮึ
สำหรับถ้า
ก็ถูก
ช่วงนั้นเนี่ยมีนักท่องเที่ยวหรือ FC ท่านไหนที่มาพักเนี่ยก็ สามารถมาร่วมกิจกรรมได้
พูดได้พูดได้อ่ะ
อ่า
มีการร้องเพลงด้วย
มีประกวดร้อง
ประกวดร้องเพลง
ประกวดร้องเพลง
เพลง
ประกวดหนูน้อยนพมาศ
นะครับ ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีเมื่อกี้เราคุยแล้วนะกระทง
มีประกวดกระทง
มีการประกวดกระทงด้วย
แขวนโคมก็ได้แขวนโคมได้แต่1 พฤศจิกาไปจนถึง31 ธันวา
อืม
ครับ
อืม
นะ
เนาะ
อ่ะขออีกก๊อบแก๊บอีกนิดนึง
ก็แก๊บอีกนิดนึง
มันหยุดไม่ได้จริง
นะครับวันที่ยี่ฮะฮะฮะมันหยุดไม่ได้เลยนะ
ก็คือเนี่ยถ้ากินแล้วหยุดไม่ได้
อ๋อ
เนาะทูก็รู้สึกว่าจะไปประกวดร้องเพลงกับเขาด้วยใช่ไหม
อันนี้ซ้อมเสียงก่อน
แต่เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะเสาร์อาทิตย์นี้หญิงจะไป ไปเช็คอิน เที่ยวงานโคมลำพูนหน่อย
อ่า
นะคะไปเอาบรรยากาศนิดนึง
มาเล่าให้ฟังมั่งเรายังไม่เคยไปสักปีเลย
เคยไป
นี่ก็ไม่เคยไปสักปีทางผ่านบ้านก็ไม่เคยไปสักปี
เคยไปประมาณ2-3 ปีที่แล้วโอ้โหร้อนมาก
คนเยอะไหมคนเยอะไหม
ไปกลางคืนสิจ้าหนูไปกลางวันก็ร้อนสิ
<laughs> ใช่
ฮะ
ไป
ไหม
อืม
เออมันไม่ได้ไปกลางคืนไปกลางวันไงแล้วแบบตรงพื้นเขาให้ถอดรองเท้าใช่ไหมแล้ว
อ๋อ
มันก็ร้อนสิไปกลางคืนสิจ๊ะ
ก็ถอดโอ้โหร้อนมาก
ของเชียงใหม่ก็สวยนะแต่เชียงใหม่
พอเป็นพื้นอ๋อตักแดดเนาะ
เขายังไม่จัดเลยอ่ะแปลกปีนี้จัด
เขายังไม่จัดใช่ไหม
ปีนี้เขายังไม่ได้เริ่มจัดเลยไม่รู้มีหรือเปล่าด้วยซ้ำงงมากเลยเนี่ย
อ่า
เชียงใหม่จะจัดที่ข่วงท่าแพแล้วก็ที่หน้าอนุสาวรีย์สามกษัตริย์
ครับ
ลำปางนี่ล่องสะเปา
อืม
ล่องสะเปาก็ยังไม่เคยไปของลำปางที่อยากไปนะคือที่สุโขทัยเนาะอยากไปเนาะแล้วก็กระทงสายที่จังหวัดตาก
อ่า
นี่ก็อยากไปนะ แบ่งไปดีไหมปีนี้ไปสุโขทัยก่อนปีนะมันก็มาได้มันก็ต้องอยู่บ้านน่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
คือยี่เปงต้องอยู่บ้านเจ้าต้องรอฟังเตศ
อ่า แล้วกระทงสาย
กระทง กระทงสายที่จังหวัดตากก็อยากสวยนะแต่คือด้วยความที่ว่า
อ๋อมันจะเป็นแบบสายเป็นไหลๆไปใช่ไหม
ปล่อยปล่อยไปแบบ unlimit เลยอะ
อ
คือด้วย
ปล่อยไป
ืม
ความที่ว่าถ้าเป็นยี่เปงอ่ะจะต้องกลับบ้านเพื่อจะไปจุดประทีป
เรื่อย
อืม
ไปฟังธรรมไปฟั
ประทีปกับผางอันเดียวกันไหม
ง มันก็ผางประทีปอันเดียวกันนะคะ
อ๋ออันเดียวกันก็
กับผางประทีปไปจุดประทีป
ๆอ่า
ไว้หน้าบ้านไง
อืมอืมเพื่อให้ส่องสว่าง
เราต้องฟังเตศไงบอกกองทุเจ้าเป็นเตศอันนี้ส่งผางประทีปอ่ะ
อ
แต่ละบ้านก็จะเริ่มืจุด
ม
อยากนั่นใครเป็นคนเมืองของเจ้าเนาะ
อืม
วันยี่เปงเนาะก็จะฟังเตศกันอย่าอัน
ทู
วันที่
นี้ส่ง
เดี๋ยวทูยังไม่ถึง4
เท่าใดวันที่เท่าใด
กับวันกันลอยกระทงนะกา
โมงทูมาก่อน
สาวเจ็ด
ฮะ
สาวเจ็ด
ทู
เจ็ดกะ
ใช่ไหม
จะไปแล้ว
วันลอยกระทงวันที่สาวเจ็ดนะ
น่ะ
ทุกคนทูจะไปแล้วอ่ะ
ก็วันนั้นแหละ
<laughs>
อู้เรื่องลอยกระทงกันมาสนใจฮัลโหลมานี่ก่อน
ทูกลับมาก่อน
เล็งไปที่หญ้าตรงนู้น
คือจะไปแล้ว
พี่มานี่ก่อน
พ่อพลายเล็งไปที่หญ้า
เดี๋ยวหยอดตาก่อน
ยอดตาก่อนยอดตาก่อน
เรียกหมอละเรียกหมอละ
เพราะว่าอย่างที่น้องเดียบอกพอเขากินพวกหวานหวานไปเนาะหญ้าเขาก็เลยไม่ได้ค่อยกินเท่าไหร่
นี่
ใช
ถ้าอยาก่คุณอุ๋ยใช่ไหมคะบอกว่าถ้าอยากเจอแบบครบทีมพี่ควานกับทีมคุณหญิงถาต้องไปวันไหนเวลาไหนคะ ช่วงนี้อยู่กับทุกคนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ช่วงนี้อยู่ทุกคนนะคะจริงๆแล้วหลายคนก็บอกว่ามาไม่เจอเลยจริงๆถ้าไม่เจอเนี่ยถามเจ้าหน้าที่เลยนะคะบอกเจ้าหน้าที่ว่าอยากเจอทีมแอดมินด้วยเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะติดต่อให้แล้วเดี๋ยวเราก็จะรีบมาหา
ใช่
เนาะ
ครับ
ให้ถามเจ้าที่ได้เลยนะ <laughs> ว่าเราอยู่ไหนกันเออ
<laughs> เพราะบางทีอาจจะมี ธุระ อยู่
ค่ะแต่ FC หลายท่านที่เจอแล้วได้ถ่ายรูปนะคือไปเจอเราในช่วงตอนที่เรากำลังออกงานพอดีอย่างเช่น
อ่า
เวลาอย่างอาทิตย์ที่แล้วอ่ะที่ไปที่มีงานออเคสตรา
อ่า
ก็คือหญิงกำนันก็ไปอยู่ที่นั่น
ครับ
คุณหมอก็ไป
อ่าฮะ
FC ก็เลยบอกว่าเออได้ถ่ายรูปครบหมดทุกคนเลยยกเว้นน้องเดียยกเว้นกระต่ายยกเว้นก่อนี่ไม่ได้เจอก่อก็อยู่วันนั้นก็ได้ถ่ายกับก่อหรือเปล่า
อ่า
FC ใช่ไหม
ถ่ายใช่ใช่ใช่
แต่น้องเดียเขาไปราชการไงเนี่ย
ใช่ใช่
ราชการ
คือจริงๆเราถ้าอยากมาเจอไงค่ะสามารถถ้าเจอเจ้าที่ท่านไหนก็สามารถบอกเขาได้
ลองถามเขาได้
นะคะ ใช่ใช่
หรือว่าทักถ้าสมมติมี TikTok ในส่วนตัวก็ทักมาก่อนได้จะมา
อือหือ
อ่า
เที่ยวช่วงนี้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
หรือเอาง่ายๆนะไปบอกไปนี่เลยไปที่ศูนย์รับจอง
อ่าฮะ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอาคาร84เจอแน่ค่ะเพราะอยู่กันที่นั่นหมดนะคะ
<laughs>
เปิดประตูมาปุ๊บเจอเลย
เจอเลย
เปิดใช่อย่างเมื่อเช้าก็ไปกินข้าวพร้อมกัน3คนเลยอย่างเงี้ยมันจะมีบางวันที่ไปพร้อมกัน3คน
อ่า
มีบางวัน
นะฮะ
วันนี้พ่อพายบอกว่า รู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนสนใจเลยจะกลับเองแล้วนะคะIt seems like he want to go back home
นี่ คุณเหมเมื่อวันใช่ไหมคะถ้าอ่านชื่อผิดขอประทานอภัยด้วยนะคะบอกว่าตามผางประทีปแล้วก่อยมาลอยโกมกันนะเจ้า
อ่า
เนี่ยบรรยากาศแบบบอกตรงนะหญิงชอบมากมาเมื่อ
<laughs> อ่ะชอบชอบอ่ะชอบชอบอะไรหญิงชอบอะไร
ชอบบรรยากาศยี่เป็งมาก
อ่า
หลังจากที่
อากาศมันดีด้วยไงอากาศเย็นสบาย
อากาศดีหลังจากที่แบบว่า จุดตามผางประทีปปล่อยโกมเล่นบอกไฟอย่างเรียบร้อยแล้วนะก็ขับรถเข้ามาในเวียงเจ้ามานั่งดริงต่อ
ครับ <laughs> หลังจากทำบุญ
มานั่ง หลังจากทำบุญก็มานั่งดริงต่อค่ะแถวแถวที่ใกล้ๆริมน้ำปิงนะ
ก็คือน้ำเก๊กฮวยนั่นเองอ่า
มากินน้ำเก๊กฮวยเพื่อแบบ
น้ำเก๊กฮวย
ให้คล่องคลอหน่อย
อ่า
ไปปุ้นปจะขึ้นบ้านแล้วมือไปส่งลูกก่อนแล้วลงมากิน
ย อดตา
ไปส่งพี่ทุก่อนมือด้านบนนู่น
ยอดตาเรียบร้อยวันนี้หมอยอดนะคะคุณหมอยอดมา
ครับ
คุณหมอยอดมาหยอดตา <laughs> เดี๋ยวจะพูดผิดคุณหมอยอดมาหยอดตาให้
<laughs>
พ่อพลายเรียบร้อยนะคะก็
คร
มีขนมัด้วยขนม
บ
เดี๋ยวให้แอดก่อนรับให้นะ
เดี๋ยวให้เก็บไว้
เป็นขนมของ
ให้พี่ควานเก็บไว้ก็ได้
พ่อพรายนะคะ
<laughs> ครับ เป็น เหมือน snack bar เนาะ
เดี๋ยว เอาตามไปให้นะคะเพราะว่าตอนนี้พี่ควานขึ้นคอแล้วเดี๋ยวเอาตามไปให้นะคะ
<laughs> เดี๋ยวให้ตามไปให้ด้านบนนะครับ
เตรียมตัวแล้วเดี๋ยวเราร่วมกันส่งทูนะคะ
อืม
วันนี้ทูทานขนมหวานเยอะแล้วนะคะไม่ต้องกังวลเนาะที่เห็นเนี่ยถ้าเห็นหญ้ากองเลยแสดงว่าเขาเลือกที่จะกินของหวานก่อนไม่ยอมกินหญ้าเนี่ย
ครับ
นะคะ
มื้อก็กินเยอะนะวันนี้ของหวานเนี่ย
เขากินเยอะแล้วนะคะ
เดี๋ยวหมอมามีมา เบมฉันอีกนะ
<laughs> ไม่ให้กินเยอะใช่ไหม
อืม
ดูนี่ ดูผู้พิชิตกองทราย
ลีโอนึกว่าจะไปส่งไม่ไป กลับขึ้นบ้านแล้วนะคะ นี่ ขึ้นไปพักผ่อนนะคะ
ขึ้นบ้านด้านบนครับ
ค่ะเราก็จะร่วมกันส่งนะคะพลายศักดิ์สุรินทร์กลับขึ้นไปพักผ่อน
ใช่
ลีโออย่างน่ะ คันต้อง
แต่จริงๆในตอนนี้ในซีนที่พ่อพลายกำลังเดินขึ้นด้านบนก็มีคุณยายนะครับมาเข้าจอตรงนี้นะแทนนะ
คุณยายขอเดินผ่านกล้อง
คุณยายขอเดินผ่านกล้องนะครับ
คุณเหมเมื่อวานบอกว่าขัวเหล็กเจ้าคนเยอะร้านนั่งดีเยอะไปทุกปีค่ะคุณเหมเมื่อวานค่ะหญิง ไม่มีพลาดนะคะ
<laughs> ร้านเดียวกันใช่ไหม
ไม่รู้ว่าร้านเดียวกันหรือเปล่าแต่ร้านเยอะนะฮะ
<laughs>
ต้อง
แอปไปกินวีทีแหนมเนืองก่อน
อ่า
แอปกินแบบแกล้งๆ
ดีดีเลยนะอันนั้นอ่ะ
พ่อพายก็ขึ้นบ้านไปแล้วลีโอ
ครับ
ค่ะ
ก็ตามไปส่งอันนี้คุณยายบัวคำนะคะ
ค่ะ
คุณยายก็
ก็ต้องขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะคะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็มีไม่มีสาระประมาณ
<laughs>
98% นะคะ
ครับ เอิร์กอาร์กอย่างเดียวนี้
มีสาระอยู่ 2%
ใช่ก็จะเป็นเรื่องของพ่อพลายแล้วก็เรื่องของการอัปเดตเรื่องของประชาสัมพันธ์นะคะ
อ่า
ค่ะ
นอกนั้นก็เป็นเอิร์กอาร์กอะไรก็ไม่รู้นะคะสนุกสนานค่ะก็คือผสมผสมกันไปเนาะบางวันคุณหมอมาก็จะมีสาระหน่อยก็เราก็จะได้พูดคุยเรื่องของความรู้
ครับ
นี่ที่เขาเอานาฬิกามาให้เพราะว่าเราคุยกัน
อ่าฮะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ดูเวลาขนาดทุไม่มีนาฬิกาเขายังรู้เลย
<laughs> มีนาฬิกาแล้ว
ว่า
อ่ะ
4 โมงเขาเตรียมถอย
คำถามนะนี่คำถามเรื่องของเวลาที่ว่าทุรู้เวลานะ
อือฮึ
จะถามว่าทำไมช้างเขาถึงรู้เวลา
ทำไมถึงรู้เหรอ
ช้างในศูนย์เราก็รู้เวลาหมดนะ